รถบรรทุกน้ำมันนะครับเขาขับออกมาจากทางแยกเพื่อที่จะเตรียมไปส่งน้ำมันที่แม่สายแต่ทีนี้ครับในระหว่างเดินทางออกมาเนี่ยก็เกิดเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของลุงที่มีอาชีพเป็นรปภนะครับที่ขี่มาทางด้านหน้าจนล้มล้มลงนะครับก่อนที่จะมีการทับร่างและเสียชีวิตกลางสี่แยกไฟแดงครับ ที่เกิดเหตุนะครับพบรถจักรยานยนต์ Honda Wave หมายเลขทะเบียนจอจานวอแหวนฉอชิงหนึ่งเจ็ดเก้าชลบุรีครับก็ล้มคว่ำอยู่กลางแยกใต้สะพานต่างระดับโดยมีข้าวของเนี่ยนะครับกระจัดกระจายเกลื่อนพื้นที่ใกล้กันนะครับพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายครับทราบชื่อต่อมาก็คือนายเกิดนามบุตรดีครับอายุห้าสิบเก้าปีที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็คือตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนอนเสียชีวิตอยู่ในชุดรปภของบริษัทแห่งหนึ่ง ในสภาพร่างบริเวณเอวลงมาเนี่ยนะครับแหลกเหลวเลยนะครับและอีกฝั่งของถนนเนี่ยพบรถบรรทุกน้ำมันยี่สิบสองล้อจอดอยู่ริมถนนมีนายสละเชือบกระโทกเป็นผู้ขับขี่พร้อมเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยนะครับขับรถบรรทุกน้ำมันออกจากโรงกลั่นเพื่อไปส่งน้ำมันที่อำเภอแม่สายขณะเกิดเหตุนะครับเป็นไฟเขียวครับตนเองก็ขับรถตามรถเล็กออกมาเป็นเป็นขบวนเลยนะครับพอมาถึงกลางแยกก็รู้สึกว่ารถตนเองเนี่ยเหมือนทับอะไรบางอย่างและก็มีเสียงดังคลืดตนเองก็เลยเกิดความสงสัยครับแล้วก็เอารถเนี่ยเข้าข้างทางแล้วก็ลงมาดูก็พบว่ามีรถจักรยานยนต์เนี่ยล้มคว่ำอยู่กลางถนนและก็มีผู้เสียชีวิต จากการสอบถามคุณสัมพันธ์นะครับเป็นแม่ค้าขายของอยู่ตรงข้ามที่เกิดเหตุคุณสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าตนเองเนี่ยขายของอยู่หน้าปากซอยฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุจังหวะนั้นเนี่ยนะครับตนเองก็เหลือไปมองรถบริเวณแยกไฟแดงพอดีก็เห็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์ขี่ตีคู่มาทางด้านขวาของรถบรรทุกน้ำมันก่อนจะเกิดการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นแล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ล้มลงส่วนรถบรรทุกน้ำมันก็คาดว่าคงจะมองไม่เห็นนะครับจึงชนแล้วก็ทับร่างคนขี่รถจักรยานยนต์ก่อนจะลากรถมาครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้เชิญตัวคนขับรถบรรทุกน้ำมันไปสอบสวนแล้วก็จะร่วมกับการเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็หาพยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อที่จะได้มาสรุปสรุปสำนวนนะครับแล้วก็ดำเนินการกระบวนตามกฎหมายต่อไปนะครับ